โอเคไหมมึงร้านนี้เงียบเหมือนที่มึงอยากได้เลยไง
โอ้ชอบมากเลยพี่บรรยากาศดี ผมไม่ชอบคนเยอะพี่เสียงมันดังหนวกหู
เอ๊ะ
ร้านนี้เงียบๆจะได้คุยกันง่ายๆ
อืม
แซ่บ นี่ เฮ้ย เป็นไร
อืม
หืม
หืม
อืม
มันหาเรื่องมึงเหรอ เดี๋ยวกูจัดให้
โต๊ะไหน
อืม
อะไร
อืมอืม
ไอ้หนุ่มเนี่ย
อืม
ไอ้หนุ่มนี่เหรอ
อืม
เฮ้ย
ชอบชอบ
สเปคมึงเลยอ่ะเอาจริงๆนะสเปคมึงเลย
เอองั้น ส่งสายตาก่อน
ปิ๊งปิ๊งให้นะ
เออปิงปิง เขายังไม่มองเห็นเราเลยอะ
คือมันต้องชัดกว่านี้ป่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี้ เออ กว่านี้อีก
พี่อาร์ต
ฮะ
โต๊ะนู้นเขามองอะไรก็ไม่รู้อะพี่มันเหมือนมันรบกวนผมไม่ชอบอะพี่มันน่ารำคาญอะดูดิ
ไม่ชอบเหรอ
เออ
ไม่ชอบมึงก็ทำตาดุๆใส่เขาดิ
ทำตาดุๆเหรอ
ไอ้เชี่ย
ได้ผลเขาส่งตาปิ๊งปิ๊งกลับมา
สนใจแล้วเหรอ
สัญญาณ
เฮ้ยเขาสนใจแล้ว
กูเป็นผู้ชายกูรู้สายตานี่แม่งคือสายตานักล่า
นี่ไง
มันจะเล่นมึงแล้ว
กูต้องเชื่อพี่ป๊อป จัดไปเลยห้าสิบดื่ม
ไอ้นี้ไม่ได้ ถ้านักล่าแบบนี้มามึงใช้เงินไม่ได้ มึงต้องใช้เสน่ห์ของมึงเอง
ทำยังไงอ่ะ
เราต้องทำให้เขาสนใจก่อน โกยนมผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงนมใหญ่
เซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่เลย
รู้จริง
ต้องมีนมเท่านั้น
นี่ไง
แต่มึงยังไม่มีมึง
ต้องโกยอีก
ลากขึ้นมาจากเข่าตรงนี้ ปั้นขึ้นมาก่อน
อ่า
ค่อยๆปั้น เอานั่นแหละเอาสาแหรกนั้นขึ้นมา
พี่พี่ปั้นแล้วมันไม่ผ่านตรงนี้ทำไงดีวะ
อ่าเอาให้มันขึ้นมาสักนิดนึง
ลูดผ่าน ลูดผ่านข้างหลังมา
ไอ้รูดรูดผ่านเลยนะรูดผ่านเลยนะ
ลูดผ่านเฉียงเฉียงเฉียง
วื้อ
เฉียงมา
เฮ้ย
เออ
โอเคไอ้ข้างนึง
มาแล้ว
ฮึ
ข้างหนึ่ง
ฮึ ฮึ
เออ
ฮึเดี๋ยวก่อนหลบก่อนนะมันจะมันจะเสียว
เอ้ยอีกนิดนึง
เร็ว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 ไอ้เหี้ยคนนี้อะไรนมโตข้างเดียวอยู่ตอนนี้
เอ้ย
เออได้อะ
มา
เฮ้ย
พี่อาร์ต
อ่ะ
โต๊ะนู้นทำอะไรก็ไม่รู้พี่น่าเกลียดมากเลยเลยโกยขึ้นมาเนี่ยดูดิ
มึงไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบพี่รำคาญมากเลย
มึงก็โบกมือให้เขาดิมึงไม่ชอบ
เฮ้ย ไอ้นี่
เฮ้ยเขาเซฮายอย่างนี้
พี่ แม่งได้ผลว่ะ
เฮ้ยเขาเซฮายเขาเซฮาย
กูบอกกูบอกแล้ว วันนี้เลยวันของมึงไอ้นี้ มึงได้แน่
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ชัวร์
งั้นเราเอาอีกแต่เอาแบบซอฟๆแบบผู้หญิง
เอาเลย ทำไง โอเค
ส่งยิ้มก่อน ยิ้มไปก่อน
ไอ้นี้ ไอ้นี้ มึงยิ้มตึงโบมาเห็นหน้ามึงตึงเหลือเกินตอนเนี้ย
หนูยิ้มอยู่นะเนี่ย
เออยิ้ม
มึง
ยิ้มอีก
ยิ้มให้เหมือนมนุษย์อะ
แบบซีรีส์เกาหลี
ทำยังไงวะ
ยิ้มมุมปากชะม้อยชะไม้ตา ชะม้อยไปทางขวาชะม้อยไปทางซ้ายขยับตัวนิดนึงโชว์ความเซ็กซี่ขยับจมูกบูบา ว
ไอ้เหี้ยตอนนี้หน้ามึงแอนนาเบลมากเลยอะ
ไม่ใช่ปะเกาหลีแบบที่เขาบอกเหรอ
พี่อาร์ต
เกาหลีอะ
เราทำหน้าอะไรไม่รู้ป่ะพี่ดูดิ จะอ้วกอยู่แล้วพี่ ตีขึ้นมาเลยทำหน้าบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขาชอบเขาขำ เขาขำสวยมักนกตลกมักได้เออ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องทีเด็ดต้องเต้นโชว์เลย
เต้นเลยเหรอแบบ
เต้นโชว์เลยเอายั่วยั่ว
เซ็กซี่เหรอ
ล่อนเลยล่อนเลยอ่ะล่อนเมลอนอินเมลอนเมลอนเลย
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโชว์โชว์เอวโชว์เอวโชว์เอวตึงแน่ตึงแน่
เฮ้ยคุณ หยุด เลิกทำอะไรบ้าๆได้แล้วคุณน่ารำคาญ อยากคุยอยากจีบก็เข้ามาคุย
อะไร ใครใครจีบ
โตกันแล้วคุณดูก็รู้อยากคุยด้วยอยากจีบ
ไม่ได้จีบคุณ
เอาจีบใคร
ชอบนะคะคุณ ฉันชอบคุณนะคะคุณ
ผมเหรอ
ค่ะ มองมาตั้งนานละ
ไอ้เหี้ยช็อกทั้งวงการ ชอบ ทรงเดรัจฉานแบบนี้ก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
จะให้จัดตรงนี้เลย หรือว่ากลับบ้านก่อนดีครับ
แล้วแต่คุณเลยค่ะแล้วแต่คุณเลยค่ะ
เสียงทุ้มต่ำด้วย
จัดเลยไหมครับ
ทรงนี้จะมีลูกขอตัวเลยนะไอ้เหี้ยน่าจะดุดี อืม
เอาแล้วเอาแล้วไม่มีใครห้ามเขาด้วย
ตรงนี้เลยเหรอ
เออเอาละเฮ้ยผู้กำกับไม่จะซอยกันแล้วเฮ้ยมึงไม่ทันเหรอผู้กำกับ
เออสลับ
สลับเหรอใครจะเล่นบทมึงตอนนี้
สลับ
กูไม่เล่นกับมันนะ
อ่าฉากเดิมนะสลับบทนะผมเป็นเบสพี่นี้สลับกับพี่ป๊อป
ได้
ได้ character
กูเป็นใครนะ
ผมเป็นพี่นี้
เป็นหนู
กูไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้
กูเห็น
ไม่ได้
ไม่แล้วแล้วคือกูที่เดิม
ไม่ได้
พี่ไอ้เหมือน
ใช่ย้าย
ใช่
เดิม
เหมือนเดิม
ที่เดิมไม่มีใครเล่นดีแล้วพี่
อ่า
แล้วก็พี่อุ่น
ใช่
เอาจริงนะเหมือนมึงสับไพ่ไม่ดีอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีมันได้ที่เดิม
ใช่
<laughs> มึงสับไพ่ดีๆกันก่อน
เออ
ทำไมมันไม่สลับมัน
ไม่ได้ไม่ได้เราเราสุ่มออกมาได้แบบนี้แล้วยังไงต้องเล่น
ไม่ได้ ถูก
โอเค
เออ
ถูก
โอเค
พร้อมนะพร้อม
พร้อม
โอเค
ห้า สี่ สาม สอง action
เนี่ย ร้านนี้เงียบเหมือนที่เราอยากได้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ช่วงนี้ชีวิตแม่งโคตรเครียดเลยก็เลยอยากได้ที่เงียบๆทุกวันนี้อยู่คอนโดก็ไม่อยากคุยกับใครเลยอยากอยู่เงียบๆ
อืม
แต่ร้านนี้ก็ดี เงียบดีพี่
ป๊อป มึงเป็นไรวะ โอ้โหดูดด้วย อะไรทำอะไรวะเนี่ย
เป็นอะไร
น่ารักน่ารักสเปค
ใคร
นี่โทนี่ไม่เห็นนะ
สเปคเขา
อ๋อนี่ตรงสเปคเลยเหรอ
ตรงเลยตรงแบบเหมือนกับตอนที่กูเกิดมาเนี่ย ดูดวงมาเนี่ยรูปที่ออกนี่คนนี้เลย
เหรอ
ก็ส่งสัญญาณบอกเขาดิ
ตรงไงวะ
ส่งยิ้มให้เขาดิ
สายตรงสายตาดิ
ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งให้เขาหน่อยเออ
เออ เอ อ เออเออ
พี่อาร์ต
อืม
เหมือนตัวนู้นมองเราอะ ใช่ปะ เขามองเราปะ
ไม่รู้อะแต่ถ้าไม่ชอบก็ ทำตาดุๆใส่ไปเดี๋ยวก็เลิกเอง ทำตาดุๆอะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาจ้องคืน
เอ้ย เอ้ยส่ง
เขาจ้องคืน
ส่งนี่เลยส่งกูเลย
เออ เอาไง
ส่งดูดูนางเอกเกาหลี
เออ
แล้วเขาส่งสัญญาณกลับมาด้วยนะ
เอาไง
นี่นะนะนะโอ้ยเฮ้ย
ใช่แล้วเขามีใจเขามีใจ
ได้แน่วันนี้ได้แน่
กูอยาก ปราบเสืออะไรเหี้ยแววตาแบบนี้
เออ เออไม่ได้นะ
เอางี้ เดี๋ยวกูเติมเลยส่งดิ้งไปสักแปดร้อยดิ้ง
แต่มันจะเหมือนดูถูกเขาไปปะวะ
เอ้ยดูถูกไปส่งดิ้งไม่ได้ดิต้องทำยังไงดีนะ
เอางี้ดีกว่าโกยนม
อ๋อเบ่งกล้ามดิเออโชว์ให้เห็นรูปร่างว่าเรากำยำขนาดไหนเออ
เออเบ่งกล้าม เบ่งกล้าม
ไอ้เหี้ย
เอออืมอืม
ไม่บอกกูตั้งแต่แรกกูรีเฟกมาเลยวันนี้
เออเอาดิ โอ้โห ลองดู
โอ้โหชายงามชายงามโอ้ยโอ้ย
เออ
อ้ายโอ้โห
ไอ้เหี้ยยืนไม่อยู่ ไอ้เหี้ยยืนไม่อยู่
เฮ้ยทำไปก่อนทำไปก่อนเขามองอยู่ทำไปก่อนเออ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 
เฮ้ยเท่เท่ มองกันเลยเออ เออชายงามหันหลังหันหลังด้วยเก่งเก่งด้านหลังเก่งด้านหลัง
เออ เออเออเอออุ้ย
เออ
พี่เขาทำอะไรวะ
อืม
อยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาเว้ยแล้วก็ทำท่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่นท่าอะไรวะพี่
ไปกันใหญ่แล้ว น้อง พี่ว่านะ โบกมือบอกเขาดีกว่าว่าไม่เอาแบบนี้ไม่ชอบ
โบกเลยเหรอ
โบกเลย
เขาจะเข้าใจเหรอพี่
เข้าใจ
กูว่าแล้วมาแล้วไอ้สัส
โบกมือโบกมือได้ได้แน่ได้แน่
ไอ้ที่ว่าวันนี้แหละวันนี้แหละ
ได้แน่
ตายแล้วตาย
วันนี้แหละ
อันต่อไปเลยทำให้เขารู้เลยว่าเราชอบส่งยิ้มแบบหวานๆ
แล้ว
เกาหลีฮะ
อ่ะ
เออ
เออยิ้มหวานๆเอาไปยิ้มมุมปาก
อืม
ยิ้มมุมปาก เออมุมขึ้นอีกฉีกขึ้นอีกยิ้มจริงใจ
ยิ้มมุมปาก
ยิ้มจริงใจตาด้วยตาชะไม้ชะม้อยค่อยๆมองหวานซึ้งหยดลิ้นมาลิ้นเอามาทำไมวะลิ้นอะ เอามาทำไมอะ
เอ้าก็หนังเกาหลีที่กูดูมันเวลายิ้มมันมี
โอโอเคโอเคลองดู
กูว่ามึงดูผิดเรื่อง ยิ้มให้เขาเออ
เออ ดี ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ โอ้
ไอ้
ย
พี่
อืม
ดูเขาทำหน้าดิ ดูดิ โคตรน่าเกลียดเลยเขาทำทำไมวะ
เห็นแล้วจะอ้วก
เอ อ
เห็นแล้วจะอ้วกไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หัวเราะชอบใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลสั่นด้วยไหลสั่นเขาชอบเขา
แปลว่าเขาชอบแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ส่งสัญญาณกลับมาพี่
เอาอย่างนี้ถ้าเขาชอบขนาดนี้เต้นเลยเต้นเต้น
เออเต้นเยอะๆเต้นยั่วๆไปเออเออเอ
เต้น เออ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  twerk ไปเอวเอวเอวโย
อ โอ้โห
โยโยโยเอวเอวเอวนนโปมัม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 
เอ อเออ
good boy good boy มัมมัม
เต้นแรงๆกว่านี้เต้นแรงๆเออ
มัมมัมนบโป โปมัมมัมเฮ้ยมัมมัมเฮ้ย good boy เฮ้ย good boy แล้วมัมมัมเฮ้ยมัมมัมแล้วโป
มึงดูเฮียอะไร TikTok มากมายเนี่ย
มันเคยฟังอยู่เพลงเดียวเนี่ย เฮ้ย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 บ้าเฮ้ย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 
เต้นไปก่อนเต้นไปก่อนเออ เขามาแล้วเว้ย
โอ๊ยพี่ทำอะไรเนี่ยคนเขาอยากอยู่เงียบๆนี่พี่จะจีบใช่ปะจะจีบพี่ก็เดินเข้ามาจีบดีๆไม่ใช่มาทำอะไรทุเรศแบบนี้
โอ๊ย
อุ๊ยอะไรของน้องอ่ะพี่ไม่ได้จีบน้องเลยนะ
อ่ะแล้วพี่ทำให้ใครล่ะ
พี่อะทำให้ คนนั้นต่างหากล่ะ
เฮ้ย
อ้าว
นี่ ป๊อป
โธ่
มัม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  good boy good boy มัมมัม
ไม่แน่ใจว่า จะให้ผมจัดตรงนี้เลยหรือว่าไปข้างนอกดีครับ
ตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
อุ้ยถอดตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยดังโดน ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยยังโยกกูแล้ว
ขาด